มาดูความคืบหน้าทุเรียนพี่กบนะครับ เช้านี้อันนี้ล็อกนี้คือกบชายน้ำนะครับ แถวเดียวนะกบชายน้ำอันนี้ก็พี่กบโฉบสารไปแล้ว นะ ก็ มาดูใกล้ๆว่า เป็นยังไงบ้าง <laughs> ยังไม่มี ความเปลี่ยนแปลงอะไรมากนะครับ ต้นไม่ใหญ่นะต้นสาวทุเรียนต้นสาวเนี่ยรุ่นเดียวกัน มาดูต้นนี้นะครับเพื่อนๆ ต้นนี้จะสมบูรณ์มากเลยใบสวยนะฮะแล้วก็ เขียวเข้มนะครับพี่กบก็โฉบสารนะโฉบสารมา2รอบ นะ คือทดลองทำดูในปีนี้ว่าจะได้ดอกไหมอะไรเงี้ยนะฮะ วันนี้วันที่13พฤศจิกาปี68นะครับ พี่กบไม่ได้ฉีดยาแมลงก็ไม่ได้ฉีดนะครับ ตัวลายดงลายแดงไม่ได้พ่นอะไรเลยนะ ก็ ใช้แอปซ่า ผสมพวกนิวทริแพลนสูตร NPK ก็คือ 48 18 แคลเซียมโบรอน แล้วก็มีการเติมตัว 0028 ไปด้วยนะของนิวทริแพลนนะครับ เรียกว่าสะสมอาหารมา ก็ได้ ผลลัพธ์ประมาณนี้นะครับกบชายน้ำตอนนี้ให้ดูใกล้ๆนิดหนึ่งว่าเริ่มมี ความเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างหรือยังนะครับเดี๋ยวพี่กบขอ ดูนะครับ โอ้นี่นะมันจะมีตุ่มตรงนี้นะครับเพื่อนๆนี่เห็นไหม แป๊บหนึ่งนะ เนี่ย พี่กบให้ดูนะในตรงนี้ นี่ครับผมชี้นะพี่กบชี้เนี่ยตรงนี้นะครับ มันอาจจะไม่ชัดนะเพราะมันเช้ามัน ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่แต่ว่าไม่แน่ใจว่าเป็น ดอกหรือเป็น แขนงนะครับ รอดูอีกสักพักหนึ่งนะฮะ นี่ครับนิ้วพี่กบเนี่ยนิ้วพี่กบอยู่ตรงนี้นะฮะเห็นไหมนี่นะครับ แป๊บหนึ่งนะผมขอซูมนิดนึง เห็นชัดไหม เผื่อเพื่อนๆจะได้ดูด้วย นี่กล้องเป็นไง นี่ฮะ แล้วทางนี้ด้วยนะครับพี่กบให้ดูอันนี้น่าจะเป็นแขนง นี่อันนี้ก็จะเป็นอะไร ไม่รู้เลยนะจะเป็นดอกหรือจะเป็นแขนงไม่แน่ใจ มันเป็นฟอร์มมาประมาณนี้ แล้วก็ นี่ฮะ ยิบยิบอยู่ตรงนี้นะครับนะดูนิ้วพี่กบ ไหนนิ้วอยู่ไหนโอ้นี่ นิ้วกล้องมัน โอเคนี่นั่นเห็นไหม เนี่ย นี่ประมาณนี้นะครับ ก็มีอยู่นะกิ่งนี้ก็มีอยู่หลายจุดนะครับ ยังไม่ชัดมาก ก็ รอดูว่าจะเป็นยังไงนะดูอีกประมาณสักอาทิตย์หนึ่งอากาศเปลี่ยนแปลง ดีกว่านี้ก็คงน่าจะเห็นอะไรชัดเจนอาจจะเป็นแขนงหรืออาจจะเป็นดอกไปเลยก็ได้นะครับ ก็แถวนี้พี่กบก็ ทำ 4-5 ต้นนะครับ นะอันนี้ใบก็ ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่หรอกนะครับ แต่ก็ทดลองดูนะข้างในนู้นนะครับก็มีอยู่ประมาณ2ต้นนะครับแต่ตรงกลางไม่ได้ทำ อันนี้คือกบชายน้ำเนาะ พี่กบให้ เพื่อนๆดูประมาณนี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวไปดู หมอนทองแล้วก็นกหยิบว่าเป็นยังไงนะฮะ มาดูฝั่งนี้นะครับหมอนทองอันนี้หมอนทองนะครับอายุ ธันวานี้ก็ครบ3ปีพอดีนะฮะ ธันวาวันที่18นะครับ เดี๋ยวมาดูใกล้ๆว่าเป็นยังไงบ้างต้นนี้กบซื้อต้นสูง400บาทนะครับปลูกแล้วก็ต้นไม่ค่อยมีกิ่งเลยตอนนั้นแต่ตอนนี้เลี้ยงกิ่งได้พอสมควรนะครับ อ่ะเดี๋ยวมาดู นี่เพื่อนๆนี่เห็นอยู่ตรงนี้นะครับเห็นไหม ผมให้ดูเนาะ เนี่ย นี่ฮะเริ่มมาประมาณนี้ นะครับที่เห็นเนี่ย <laughs> จะได้ดอก ได้ลูกกินกับเขาไหม อันนี้ก็จะเป็นแขนงหรือเปล่านะครับนี่มันมีปีๆออกมานะมันไม่ชัดเจนมากนะยังไม่ชัดเจนว่าเป็นดอกนะครับ ตามต้นก็มีบ้างนะครับ มีบ้าง อย่างนี้ก็มีบ้างนะครับมีประมาณนี้นะครับเพื่อน ผมยังไม่เห็นมีอะไรยิ่งใหญ่กว่านั้น นะก็ ตรงนี้เนาะนี่ฮะ นี่ใกล้ๆ เพื่อนลองดูเนาะก็ช่วยกันวิเคราะห์ดูนะว่ามันจะเป็นดอกหรือจะเป็นแขนง ทุเรียนสาวนะครับต้นไม่ถึง3ปี ทดลองดูนะครับ ยังไม่ชัดมาก เดี๋ยวผมดู อันนี้คือหมอนทองนะต้นนี้นะครับ ต้นไม่โตมาก แต่ก็ ทดลอง ทำดูเนาะ อ่ะแล้วก็เดี๋ยวดู อันนี้ ต้นนี้ เป็นน้ำดำนะต้นเล็ก น้ำดำก็น่าจะยังนะครับ น่าจะยังไม่เห็นมีอะไรชัดเจนนะเดี๋ยวไปดูนกหยิบ ดูนกหยิบก่อนทุเรียนยังไม่ถึง3ปี จะมีความ เปลี่ยนแปลงแค่ไหนหลังจากโฉบสารมาแล้วนะครับ อ้าวโอ้อันนี้มองเห็นบางอย่างเพื่อนครับ นู่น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  อันนี้นะครับไม่ดูฝั่งนี้ เนี่ยใบ ครับนะ เห็นไหมเพื่อนเห็นไหมเห็นอะไรไหม มันจะเป็นดอกหรือจะเป็น ใบก็ไม่รู้ นี่ฮะ นี่ฮะ กล้องเนาะกล้อง นี่ ช่วยกันพิจารณาหน่อยนะครับ นี่ฮะ นี่ฮะ น่าจะเป็นดอกนะ นะครับมาประมาณนี้แล้ว ไม่ดอกก็แขนงแหละ นี่นะครับ อันนี้คือนกหยิบ น้องเพื่อน นกหยิบ จุดอื่นมีไหม มันเริ่มนั่นมาเพราะว่า เมื่อสักครู่นี้พี่กบก็รดน้ำไปนะครับฝนตก ทุกวันก็รดน้ำทุกวันเหมือนกันรดตาม นกหยิบนะครับอันนี้ ถ้าอันนี้ก็น่าจะเป็น อันนี้น่าจะเป็น แขนงหรือเปล่า นี่ฮะ มันมียอดมาแบบนี้เนาะเป็นทุเรียนสาวนะครับทุเรียน ยังไม่ถึง3 ปี เนี่ยฮะก็ต้นนั้นอีกนะครับ เนี่ย ทดลองทำดูนะครับเพื่อนเพราะมันเป็นทุเรียนสาวเรา อยากจะรู้ ก็เลยโฉบสารดูนะครับแต่ก็ได้ก็ไม่เป็นไรไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับ รอดูความคืบหน้าต่อไปนะฮะอ่ะเดี๋ยวมาดูต้นนี้บ้าง ตรงนี้มีอะไร ขึ้นมาบ้างเปล่า ต้นนี้เงียบ ยังนิ่งสนิท ต้นนี้นิ่งสนิทเลยนะครับ มาดูนวลทองจันทร์นะครับ แต่ใบตันดีนะใบโอเคแล้ว มันยัง ไม่ถึงเวลามันที่จะชี้ชัดว่าออกหรือไม่ออกนะครับเพื่อนครับ ก็คงต้องอาศัยปัจจัยก็คืออากาศนะมาช่วย นะ เดี๋ยวหมดฝนนี้ก็คงแล้งแล้วนะครับ อากาศหนาวเย็นลงมา ก็คงจะเห็นความเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างนะครับ ก็ ฝากเพื่อนๆติดตามนะครับว่าทุเรียนไม่ถึง3 ปีทำดอกนะครับจะได้ผลแค่ไหนอย่างไร ก็พี่กบไม่ได้ ฉีดยาฆ่าหญ้าก็ไม่ได้ฉีดนะเห็นไหม ก็ไม่ได้ฉีดเลยจริงๆตามหลักแล้วเขาต้องฉีดยาฆ่าหญ้าด้วย นะครับแล้วก็ ช่วงนี้ฝนตกทุกวันพี่กบก็รดน้ำล้างค่าไนโตรเจนลองดูนะครับทุกวันในหญ้าก็ยังรกอยู่ ต้นนี้เริ่มมีคล้ายๆดอกมาแล้วเมื่อกี้นะครับ ก็ลองดูว่ามันจะเป็น ขยายหรือจะ อาการจะเป็นยังไงต่อไปนะครับ ก็นี่ฮะ ทุเรียน ในแปลงพี่กบเนี่ยสิ่งที่ พี่กบเองก็สงสัยนะว่าทำไมแมลงไม่มารบกวนแบบเสียหายเลยนะเพราะเราไม่ฉีดยาฆ่าแมลงเลยนะครับ ไรแดงก็ว่าจะฉีดกำมะถันก็ไม่ได้ฉีดนะครับ อะไรต่างๆนี้ไม่ได้ทำเลยนะเรื่องพวกแมลงนะครับแต่มันก็ไม่เสียหายนะเพื่อนครับเห็นไหม อย่างน้ำดำเนี่ยใบเนี่ยนะ แล้วต้นอื่นๆนะที่ไม่ได้ทำอะไรก็ใบก็ยังปกติดีแล้วก็ ไม่มีพวกเห็นบ้างนะครับพวกไอ้เพลี้ย ไก่แจ้ไก่ฟ้าอะไรต่างๆมีบ้างแต่ก็ไม่ได้เสียหายมากนี่อันนี้ก็คือเป็นน้ำดำ เนาะแล้วก็ไม่ได้ฉีดยาฆ่าหญ้าเลยตอนนี้นะครับ ก็ ดูความคืบหน้านะครับสวนพี่กบนะครับ ว่าประมาณนี้ครับเพื่อนๆ โอเคนะแล้วพบกันในคลิปต่อไปนะครับ